มานำโดยท่านผู้อำนวยการครับท่านผอ ท่านผอรพสตมาปฐมพยาบาลเองเลย ครับขอความร่วมมือครับเรือที่พร้อมแล้วบรรจุกระสุนขึ้นไปยังจุดปล่อยได้เลยครับ ขณะนี้กรรมการของเราพร้อมแล้ว นักพากย์พร้อมแล้ว ต้องลุ้นกันนะครับ
พี่น้องก็พร้อมแล้ว
เที่ยวแรกครับจะเป็นการพบกันระหว่างเรือในสายบีครับ ในนามของสมฟาดสมสะอาด เมืองบั้งไฟโก้ยะโสธรครับ มากเหมือนครับมื่อนี้ บอกมาใจหม่ำครับ ส่วนเทพปทุมทองครับ เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับ เดี๋ยวนี้กำลังลากสร้างมากครับพี่น้อง สร้างสิมาลอยน้ำครับ
จะมาตามหาช้างครับ
จ่าพนมบอกว่าสิมาตามหาสร้างมาสั่น
ช้างข้าอยู่ไหน
เสียใจเพราะว่าบังไฟสีจุดนะครับตอนนี้ แต่ดีกรีแชมป์เก่าครับในนามของแม่บัวทองกำลังเดินทางมาจะถึงแล้ว ขันแม่บัวทองมานี่ยุ่งแน่พี่น้อง พี่น้องเศร้าเด้อเอ้ยแชมป์เก่าเลยครับ ตอนนี้กำลังเข้า มาถึง บ้านท่าตูมแล้ว เรือไหลล่ำบอกว่าขนคิงลุก ขนคิง stand up วายจังสันครับ
ไหลเรือเลยไหลเรือกันไปเลย
ครับขอประชาสัมพันธ์สำหรับชาวเรือครับบรรจุกระสุนขึ้นไปได้เลยครับไปยังจุดปล่อยครับ วันนี้กรรมการเป่าวุ้นจิ้นครับ แต่ว่าเป่าหนาหนาดำซื้อครับเพราะมีประจันครับ
พระจันทร์มันเต็มดวงพอดีครับ
อาจารย์เต็มดวงพอดีว่าท่าน
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงไม่ไหม ครับพี่น้องครับขอประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่มาเยี่ยมชมงานนะครับมาเที่ยวงานในมื้อนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเจ้าหน้าที่ทางด้านฝ่ายปกครองท้องถิ่นท้องที่ครับ กำหนดการก็คือเข้าใจแห่ท่านผู้ว่าเขามาจากประตูโขงนะครับพร้อม ด้วยขบวนแห่กองยาวนะครับขอให้ พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าครับตั้งแถวต้อนรับท่านผู้ว่าจากประตูโขงครับขอกราบเรียนเชิญนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าได้เดินทางออกมาแล้วประมาณสิบนาทีแล้วนะครับ เอาสีไปตั้งแถวรับเพิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดปกติขาวไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เจ้าหน้าที่อบตที่แต่งชุดสีกากีรวมทั้งแม่บ้านด้วยแล้วคณะทีมเรือทุกคณะครับขอกราบเรียนเชิญ แล้วขอประชาสัมพันธ์ว่านะครับตอนพิธีเปิด ขอความกรุณาท่านอย่าเดินไปเดินมานะครับให้อยู่ในความสงบด้วยนะครับเอาขอกราบเรียนเชิญครับชุดปกติขาวที่จะลงเรือครับที่จะลงเรืออัญเชิญถ้วยพระราชทาน ขอกราบเรียนเชิญครับแปดท่านครับแปดท่านเชิญนะครับที่เราแต่งตั้งกันไว้ที่เราคุยกันไว้นะครับเป็นทางด้านเจ้าหน้าที่ทางด้านสภ.ท่าตูมแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านอบตนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมเอาเชิญลงเรือพระราชทานได้เลยครับ เรือครับ เรือทุกลำครับตอนนี้ขอให้ท่านไปที่จุดปล่อยเลยนะครับทั้งหมดทุกลำขอความร่วมมือด้วย เราจะทำพิธี อัญเชิญถ้วยพระราชทานทางน้ำขอประชาสัมพันธ์ถึงเรือทุกลำนะครับขอให้ไปที่จุดสตาร์ทเดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วเรือพระราชทานที่ได้แต่งตั้งคณะกรรมการไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดปกติขาวทั้งแปดท่านนะครับเชิญลงสู่เรือได้เลยนะครับในช่วงนี้ครับขอกราบขอบคุณมากครับ
ครับขอประชาสัมพันธ์ครับสำหรับรถป้ายทะเบียนครับ บรครับสองสองสี่สามครับขอนแก่น ยี่ห้อฮอนด้าครับขอความร่วมมือครับขยับรถของท่านด้วยมิฉะนั้นรถของท่านอาจจะมีริ้วรอยครับ ขอความร่วมมือครับขยับรถของท่านด้วย ประชาสัมพันธ์ครับขอเชิญทุกท่านครับ ขอเชิญทุกท่านร่วม ต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านดรโชคชัยเดชอมรธรรมครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีเดินทางมา ถึงแล้ว
เหยียบไว้ยังไง
เรือเร็วครับเรือเร็ว
ขามันบ่อยู่
เรือเร็วมาที่กองบริการด้วยครับ
ไม่แพ้เนี่ย
มันดงตลอด
หลีอยู่ป่าไหน
เหยียบไว้ยังไง
เอาวันนี้สำหรับการถ่ายทอดสดครับโดยท่าน อาจารย์ประโมทครับวันนี้เป็นประจำทุกปีครับก็ได้มาร่วม
บ่ได้ถ่ายสดเดี๋ยวผมเดี๋ยวขึ้น YouTube ที่หลังเอา
บันทึก
เอาขึ้น YouTube ที่หลัง
การถ่ายทอดสดครับ
มันจังได้เบิ่งตลอดนะ
และท่านอาจารย์ไพฑูรย์ครับ
ทุกปีเฮาถ่ายทอดแล้วมันหายไปเลยนะ
ตอนนี้ฝ่ายเทคนิคครับ
เดี๋ยวผมจะถอนแล้วก็ไปส่งขึ้น YouTube ตลอดตลอดเลย
แล้วก็อาจารย์
วิเชียรครับ
คำเป้าเมือง
ครับแม่วันนี้ได้รับความ